เก็บหน่อไม้ มีบ่พี่อะ ไหน หักเลยเร็ว เอาหน่อย
เอาหน่อไม้ไหมเนาะ
เอาหน่อยาวๆ แน่พุ่นน่ะ
ใช่ นี่บ่ เอานี่บ่
เจ้าบ่เห็นบ่
จักหน่อยก็
พุ่นเด้ ทางนั้นเด้ ฮะ
จักหน่อยเอาบ่
เอา เบิดแล้วบ่ ดอกแรกแหกหมาน ดอกบักใหญ่
ใหญ่โพดเนาะดอกนี้เนาะ
ไหนดูสิ ป๊าด บักใหญ่เนาะ งามงาม
ไป
ตัด ป๊าด ดอกบักใหญ่ มื้อนั้นเราบ่เห็นเนาะ
มื้อนั้นเราบ่เห็น
ป่านี่ล่ะจะมาเก็บผัก
แซ่บเด้อ กินกับอันน้ำแจ่ว
ยอดมันบ่ค่อยใหญ่เลยล่ะพี่
ใหญ่ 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 ใหญ่อยู่
ยอดมันสั้นเนาะเนาะ
ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ สวยอยู่ มีฮอดแค่ผักอีโกย รู้จักบ่
อีหยังคือผักอีโกย
เอ้า ก็บ่รู้ล่ะ คนบ้านนอกเว้า
อันนี้คือผักเสี้ยนเลยนี่
ใช่
นี่ เอาไปคั้นส้ม แซ่บ แซ่บคือกันกับผักเสี้ยนบ้านเฮาเลย
รสชาติเดียวกันนี่แซ่บ
ผักป่า มีผัก มีป่า มีผักในป่ากินได้แทบทุกอย่าง คือบ้านเฮาเลยเด้ นี่ผักเสี้ยนเห็นปะ นี่เอาไปคั้นส้มแซ่บ เคยคั้นอยู่ เคยกิน อันนี้เคยกินอยู่ ผักซีส่งก็หลาย นี่ผักซีส่ง ยังอ่อนๆ อยู่นี่ ฮะ นี่คือผักซีส่ง
ได้กี่นาทีแล้วเพิ่น
โอ้ย ไปตัดต่อกันได้หลายแล้ว
บอกได้สมควรไป
สมควรแล้ว
โอ้ อันเว้าอยู่นี่มีแต่นางเอกเก็บมันบ่นี่
เอา
ตัวกงบ่เก็บซอยเลยแม่นบ่
ตากล้องเนาะ เบิ่งอันนี้ โอ้ย ต้นหมากตำแยเด้อนี่
ต้นหมากตำแย
อันนี้ตอดเจ็บปวด ข้าวก็หมากตำแยเด้อ อันนี้ยอดอันนี้เขาก็กินได้พี่ย่านี่
แม่นอีหลีวะน้อง
แม่น ต่อบ่รู้ว่ามันชื่อว่าจังใด เห็นคนไทยเขากินแต่บ่รู้ว่ามันชื่อว่าจังใดเด้อ
เขาก็กินไปทั่วเถอะ แต่ว่าอันนี้หมากอันนี้เขาเอาต้นมันไปเฮ็ดแยม เอาในมัน เอาหมากมันไปเฮ็ดแยม หมากแยม
หมากอันนี้เนาะ
บ้านเฮาเอิ้นหมากอีหยังเนาะ บ้านเฮาเขาเอิ้น บ้านเฮามีนะ
บ่รู้คือกัน
บ้านเฮามีหมากอันนี้ แต่ว่าเขาเอิ้นว่าหมากอีหยังเนาะบ้านเฮา แต่ฝรั่งเขาเอาไปเฮ็ดแยม
อันนี้คือผักเสี้ยน เก็บผัก แล้วมันตอดเหรอ เฮ็ดน้ำพริกกะปิกิน อันนี้ยอดอันนี้ก็กินได้ แต่บ่รู้ว่ามันชื่อว่าหยัง กินได้หลายอย่างอยู่
นี่ นี่ เก็บ เก็บ เก็บ
ทำไมไม่เอา มันตอดบ่ เทียม ดอกกระเทียมที่มันบานเนาะนี่ แต่ดอกมันจุ่มๆ เก็บไปผัดเนาะแซ่บ
ป่าเขาบ่มีเวลา
พี่ยาคนมา มา มา
มากะสร้างคนละเนาะ
เก็บผัก อยู่ริมน้ำ น้ำไหลอย่างงามเลย ริมน้ำ นี่ปลาหลายนี่ เฮาต้องเอาแนวมาดักเอาปลา เอาหยังกันละ เอาสวิงมาสอน
เอาอีเบ็ดเนี่ยนะ เกาะไว้ยังเมื่อคืนนี้นะ ตะเก่าตะกอน เอาเห็ด
งามเลยเด้ งามคลอง
โอ้ งามครับ
เออ อยู่นี่มันงามอวบเนาะ โอ้ย อย่าไปเอาอัน
ยายจะเอาใบมันไปกิน
พี่แม่ ตำๆ
ยายจะเอาใบมันไปกินลองเบิ่ง นี่ใบมัน
คิดว่ามันต้องกินแซ่บอยู่เนาะ
คิดว่าใบมันต้องกินแซ่บกว่าก้านมันนะ
มันออกส้มๆ บ่พี่ยะ
เออ มันส้ม มันแซ่บเลย
เอาไปแกงใส่เห็ดสิบ่แซ่บบ่
มันส้ม มันแซ่บเลยนะน้อง
เอาไปสู่หมู่เจ้ากินบ่
ไปละ